ทุกคนรู้ไหมครับว่าเจ้า Multiverse เนี่ยครับเราสามารถสร้างอะไรต่างๆเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้นะครับ
อันนั้นเมตาเวิร์สเปล่า
ร้านต่างๆ Metaverse ใช่แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้รับคาถาบางอย่างนะครับในการ
จำอะไรไม่ได้เลย เกมนี้เด็ดมากบอกเลยว่ามีเดทส้มด้วยนะฮะ อยากใส่เดี่ยวมากเลยบางทีอะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
โอ้ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BorntoDev พวกเองเป็นใครกันวะเนี่ยฮัลโหล
สวัสดีครับผม F BorntoDev ครับ
สวัสดีครับ ผมเปรมชัย BorntoDev ครับ
ในวันนี้เราจะมาอยู่กับรายการใหม่กันใช่ไหมครับทุกคน ต้องบอกว่าเป็นเกมชิงไหวพริบเลยนะ ที่จะไม่เน้นสาระนะ แต่เน้นฮากันล้วนๆเลยนะทุก ตัวเกมนี้เนี่ยก็ของ่ายๆแล้วกันขอแค่จำทั้งหมดนะ มาเล่าให้ได้ ถ้าจำไม่ได้ก็พ่ายแพ้กันไป คิดว่าจะจำได้ไหมวะ
จำได้แน่นอนครับ
ไม่มีใครเอาผมลงได้หรอก มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่ผมลงได้
เดี๋ยวผมจะเอาคุณเนี่ยลง YouTube <laughs>
ห้องมืดขนาดนี้มันจะไม่สายตาเสียเหรอพี่
เฮ้ย ต้องบอกแล้วว่าวันเนี้ยไม่มีปัญหาสายตาเสียอย่างแน่นอน เพราะว่าเห็นไหมอะไรที่อยู่ข้างๆเราครับทุกคน
อะไรอะ
ชั้นวางใหม่เหรอพี่
อะไร จอคอมเหรอพี่
อ๋อฉันวางใหม่ใช่จอสวยมากเลย ถุยไม่ใช่ นี่คือหลอดไฟเห็นไหม
อ๋อ
โดยไฟตัวนี้ใช่แล้วครับ มันคือไฟติดจอคอมจาก BenQ ScreenBar นั่นเอง BenQ ScreenBar ไฟ LED ถนอมสายตา screenbar ปรับแสงอัตโนมัติ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วยแสงสว่างที่เหมาะสม ปรับองศาขนาดหน้าจอปกป้องดวงตาจากแสงสะท้อน เป็นไอเทมที่ must have ที่สาย dev ควรจะมี สำหรับกติกาในเกมนี้เราจะแข่งกันทั้งหมด 3 รอบผู้เล่นทั้งหมด 2 คนเนี่ยจะต้องจำคำของตัวเองให้ได้ แล้วก็เล่านิทานโดยใช้คำพูดจากชุดคำเนี่ยให้ได้มากที่สุดใน 2 นาที ใครจำคำได้เยอะแล้วก็เล่าเรื่องได้สนุกที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง
ทั้งสองคนคิดว่าจะใครจะเป็นฝ่ายชนะคะ
ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วแหละ
โอ้ยแน่ใจเกินไปหรือเปล่า
เอาวะล่ะพนันไหม500
ได้
500เอาว่า
ได้ดีเอาเลย
เอ้ย เอาดิ
500 เงิน CEO ครับ
เงิน CEO ครับ
ฮัลโหลเป็นผมอีกแล้ว ถ้างั้นอย่าไปกลัวเสียเวลาครับ ไปเริ่มกันเลยสำหรับรอบแรกหมวดคำของเราครับ คือคนดังสายไอทีนั่นเอง เดี๋ยวให้ F เล่นก่อนแล้วกันทีมงานครับ เดี๋ยวเราจะจับเวลา 10 วินาที 3 2 1 ไป
ต้องบอกว่าคนดังที่ผมรู้จักเยอะมากนะครับ
เฮ้ย คนไหนวะ
แป๊บนึงครับเสียสมาธิ
หมดเวลา เอาแล้ว เอาแล้วนะ
เรียกว่าเต็มเปี่ยม
อ่ะพร้อมเล่านิทานหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เตรียมจับเวลาได้เลย
วันหนึ่งนะครับอีลอน มาร์กเนี่ยได้ไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงนะครับโดยนั่งรถยนต์ไปแล้วถามว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่ที่ดาวอังคารนั่นเองครับและอีลอน มาร์กเนี่ยก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปแชะทวิตลงทวิตเตอร์นะครับแล้วก็หลังจากนั้น เขาก็ ไปดาวอังคารไปทำไมอีกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าลืมแล้วก็ แต่ว่า อีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็นคนที่ธรรมะธัมโมนะครับก็คือชอบดูธรรมะชอบฟังธรรมะแล้วก็ลอยมาเรื่อยๆครับผมก็ แล้วก็อีลอน มัสก์ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับเพราะว่าไปไหนไม่ถูกแล้วครับ
ยอมเลยก็ได้นะ
ผมขอยอมแพ้ตานี้ไว้ก่อนครับตานี้
เฮ้ ย
เดี๋ยวครับก่อนที่จะไปเล่นกันต่อเนี่ยขอถามกันหน่อยว่าปกติเนี่ยชอบไฟสีอะไรครับ
ผมชอบสีเหลืองครับ
อย่างเช่นสีเหลืองนี่คือ
Yellow ครับ
เอ้ยทำไมชอบสีเหลืองครับเอฟ
เพราะว่ามันสบายตา warm light ดีครับ
เปรมชัยครับชอบสีอะไรครับ
ก็สีเหลืองอะครับ
คือชอบสีนี้กันจริงๆใช่ไหม
เปล่าครับ สปอนเซอร์เขาจัดมาครับ
เอ้ยถ้าชอบสีเหลืองกันแบบนี้นี่ BenQ ScreenBar นะครับของเขาเนี่ยมีไฟสีเหลือง warm light ให้ด้วยนะลองกดปุ่มปรับแสงข้างบนดูได้เลยครับนี่ กด
อ่า
อ่า
เรียกได้ว่าปรับไฟได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินนะจนถึง 6,500 K กันเลยทีเดียวนะครับแต่เบาๆเท่านั้นเองเป็นไงสบายคาตาสว่างทั่วโต๊ะตามมาตรฐาน 500 ลักซ์เลยทีเดียวนะ จากรอบที่แล้วเอฟยอมแพ้ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ครับถึงตาเปรมชัยแล้วครับพร้อมหรือยังครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วครับ เฮ้ย
อยู่ๆก็โดนเรียกมาอัดคลิปไม่เรียกว่าพร้อมก็ไม่รู้จะพร้อมอะไรแล้วถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มได้เลยครับ มาจากไหนเนี่ยไอ้
อืม บอกเลยว่าจำอะไรไม่ได้เลย
ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นครับ
โอเคถ้าเกิดจำได้แล้วเนี่ยพร้อมจับเวลาเลยครับ3 2 1ไป
เอาละครับเมื่อไม่นานมานี้นะฮะก็มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเกิดขึ้นนะฮะซึ่งผู้ว่าคนนี้นะครับก็ได้ฉายาว่าแข็งแรงที่สุดในปัตตภีนะครับหรือเทียบได้ก็เหมือนโทนี่สตาร์กนะครับไอรอนแมนที่เป็นชุดเกราะแข็งแรงแข็งแรงอะฮะหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ใช้คำสั่งเรียกจาวิทนะฮะเพื่อพูดคุยกันว่าแถวนี้มีห้องน้ำหรือเปล่ารู้สึกว่ามวนมวนท้องจังเลยอ่ะเอ้ยฉันอยากจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็ยังจำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะท่อนหลังเนี่ย <laughs> เราจะเลือกยอมแพ้ดีไหมนะตาแรกไม่เป็นไรลองก่อนลองก่อนลองเชิงลองเชิงอะ
จบตรงนี้เลยไหม จบเลย
ว่าไง
จบตรงนี้เลยก็ได้
จัดไปครับโอ้ เอฟเปรมชัยรู้หรือเปล่าว่าไฟ BenQ ScreenBar ตัวนี้เนี่ยนอกจากปรับได้ทั้งแสงทั้งไฟสีขาวสีเหลืองแล้วเนี่ยเขายังมีโหมดพิเศษอีกด้วยนะ
หืม
โหมดนี้ ตกใจไหมตกใจเหมือนกันโหมดนี้คือโหมดปรับแสงอัตโนมัติให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
สามารถลองกดปรับตรงปุ่มที่สองได้
น่าจะอัตโนมัติ
ว้าวโอ
ไม่ธรรม้ดาจริงๆครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะไปเนี้ย
บอกว่าไม่เอาแล้วตังค์500เอาตัว BenQ ตัวนี้ดีกว่า
<laughs>
ใช่ใช่
โอเคเอาเป็นว่าไม่ต้องแย่งกันเนาะเดี๋ยวเตรียมไปอยู่ในเกมถัดไปกันได้เลยนะฮะ กลับมาครับอยู่กับในรอบ2ของเราในหมวดนี้เนี่ยจะเป็นหมวดเกี่ยวกับเกมรอบนี้จะให้เปรมชัยเริ่มก่อนแล้วกันครับจากรอบที่แล้ว10 วิน้อยไปใช่ไหมทีมงานใจดีให้ไปเลย15 วินาทีนะครับ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองเริ่มจำคำกันได้เลยครับ 3 2 1จับเวลา
เอาละครับ
สามารถแกล้งกันได้นะคะ
เฮ้ย <laughs> อย่าเลยอย่าแกล้งเลยนะ
หมดเวลา
พร้อมไหมครับเปรมชัยครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับจังหวะนี้
ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวเริ่มเล่าได้เลยนะครับ3 2 1เล่าได้เลยครับ
ครับสำหรับเกมที่ผมเคยเล่นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ MMO RPG นะครับซึ่งระบบเกมก็จะเป็น Multiplayer นะฮะและหลังจากนั้นก็เราก็ใช้ชีวิตหนังสุลต่านนะครับโดยการเติมเงินนะฮะเติมเงินแล้วก็เหตุการณ์นั้นก็คือกินมาม่าไปทั้งเดือนนะครับก็เลยไปขอหลวงพ่อนะครับแบบมีคาถาดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราจะให้การเงินเราเพิ่มพูนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ในเกมนี้นะครับเราก็ยังไปมี monster ตัวเด็ดนะฮะให้เราตีด้วยนะฮะเกมนี้เด็ดมากบอกเลยว่ามีเดทส้มด้วยนะฮะ
โอ้
มีเดทส้ม <laughs> กระตุกจิตกระตุกใจแบบว่าเล่นเกมเนี้ยแต่ไม่รู้เหมือนกันเลยอยากใส่เดี่ยวมากเลยบางทีอะแค่นี้ก่อนดีกว่าผมว่าผมก็น่าจะได้เยอะแล้วแหละ
โอ้โหโอเครอบนี้ถือว่าเปรมชัยมาเหนือเลยนะน่าจะได้เยอะมากๆเลยนะครับโอเคเอฟครับพร้อมหรือยังครับตาที่สองของเรา
พร้อมมาตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วครับ
เอ้ยโอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะนับถอยหลังได้เลยครับ3 2 1เริ่มจำได้เลยครับ
มาครับ
หมดเวลา
บอกเลยครับว่าจำได้ เยอะหรือน้อยจะมาดูกันครับ
โอเคโอเคเอฟครับเตรียมเริ่มเล่าใน3 2 1ไป
โอเคครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้สิ่งที่มันดังอยู่ครับก็คือตัวเจ้า Multiverse เนี่ยครับเราสามารถสร้างอะไรต่างๆเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อันนั้นเมตาเวิร์สป่ะ
ร้านต่างๆ Metaverse ใช่มันคือ Metaverse ไอ้เจ้า
เอา
Multiverse เนี่ยเราก็สามารถสร้างร้านอะไรได้มากมายครับซึ่งผมอยากจะสร้างร้านผัดกะเพราขึ้นมาซึ่งใน Multiverse เนี่ยเราสามารถใช้พวกโปรแกรมต่างๆนะครับซึ่งในที่นี้ผมจะใช้ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Unreal Engine นะครับในการสร้าง Multiverse ร้านผัดกะเพรานะครับแล้วก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลุงข้างบ้านดีกว่าที่ใช้ในการผัดกะเพรานะครับซึ่งลุงคนนี้เขาทำร้านขายกะเพราเนี่ยมาประมาณ8ปีแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของร้านผัดกะเพราของเขาครับก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากๆครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทะลุไปหาอีลอน มัสก์ที่ดาวอังคารได้เลยครับ ใช่ครับ คุณไหมครับ
ผมว่าคำนี้มันคุ้นๆนะครับคุณเอฟใช่หรือเปล่านะ
ผมว่า
ผมว่า
ใช่ไปก่อนดีกว่าครับ
โอเค
โอเคครับก็เรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นครับ
โอเคครับเรียกได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นศัพท์เกี่ยวกับหมวดเกมเต็มๆกันเลยนะฮะคือเต็มจริงอะเต็มแบบ นะทุกคนในรอบสุดท้ายนี้ครับคำที่เราจะต้องจำกันเนี่ยคือเกี่ยวกับภาษา programming ครับเราทุกคนเนี่ยต่างคุ้นเคยกันดีนะฮะรอบนี้พี่จะให้ F เนี่ยเริ่มก่อนนะฮะพร้อมหรือยังครับ F ครับ
พร้อมแล้วครับผม
โอเค ถ้าเกิด F พร้อมแล้วเนี่ย หันไปดูคำได้เลย 3 2 1 ไป
หมวดนี้ผมเซียนมากครับ
หมดเวลา
อ้าว โอเค F ครับ
โอเคครับ
3 2 1 จับเวลา
โอเคครับ ผมเนี่ยต้องการที่จะสร้างบอทขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ผมได้สร้างบอทตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งผมจะบอกว่ามันใช้อะไรในการสร้างบ้างนะครับ บอทตัวนี้นะครับ เป็นบอทที่ใช้ใน Discord แล้วก็เราจะใช้ตัว API นะครับ ไปเรียกข้อมูลจากบอทตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมือ framework ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นตัว Node.js นั่นเองนะครับ ซึ่งถูกใจสาย JavaScript นะครับ แล้วก็บอทของเราเนี่ยสามารถเปิดเพลงได้หลากหลายเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงยืนหนึ่ง เพลงกาสลองสองปิ๊บ หรือว่าเพลง
มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
ถือว่ามีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแต่งให้แล้วเดี๋ยวผมร้องให้นะครับ
เอ้ยเอาอ่ะ
เอาสักท่อน
จะได้ฟังเมื่อไหร่ก็ติดตามชมกันไปยาวๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้รับคาถาบางอย่างนะครับ ในการ
คาถามาจากไหนวะ
ผมว่ามันเริ่มแปลกๆอีกแล้วนะฮะคาถาเนี่ย
เขียนบอทแล้วได้มาขนาดเลยนะ
ใช่ครับบอทตัวนี้สามารถไล่คาถาของเราก็คือตัว command ที่ใช้สั่งบอทนั่นเองครับ ผมลืมบอกไปนิดหนึ่งบอทตัวนี้ได้เชื่อมต่อกับ Database ด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรที่เราคุยกับมันบอทตัวนี้ก็จะเก็บไว้ในฐานข้อมูลหรือ Database นั่นเองครับ เย่ จบแล้วครับ อันนี้คือจบแล้ว
โอเคครับผมมาต่อเกมสุดท้ายครับกับเปรมชัยนะครับพร้อมนะฮะ
เอาละ พร้อมแล้วฮะตานี่ผมว่าจริงแน่นอน
โอเคถ้าเปรมชัยพร้อมแล้วจับเวลาได้3 2 1อ่านได้เลยครับ
มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วยปรับ
เฮ้ยมองเห็นนะไม่ต้องบอกอะไรหรอก
ของก็ดี
ผมไม่ต้องปรับอะไรเพราะว่าเขาปรับออโต้ให้อยู่แล้วครับ
เอาแล้วฮะผมว่ารอบนี้วิกฤตมากกันน่าเป็นห่วงมากเลยฮะ
เอฟน่าเป็นห่วงเหรอ
ผมเนี่ยแหละ
แต่พร้อมจะเล่าแล้วเตรียมจับเวลา3 2 1ไป
ครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ Apple ได้ประกาศข่าวเกี่ยวกับ M2 นะฮะซึ่งเมื่อไหร่ที่ขายในไทยแล้วนะครับเราก็จะซื้อมาเขียนอะไรครับเขียนภาษา Swift นะฮะจะบอกว่าภาษา Swift เนี่ยมีคอร์สในเว็บ BorntoDev ด้วยนะฮะเรียนฟรีกันเลยไปเรียนกันได้นะครับและหลังจากนั้นก็ผมได้เอาข่าวนี้นะครับมาเขียนคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์คอนใจนะฮะผู้เขียนนะครับเป็นวัยรุ่นเวเฟอร์ส้มนะฮะ วัยรุ่นส้มดีกว่าไม่ต้องเวเฟอร์หรอกครับแล้วในอนาคตนะฮะเราก็จะมีสร้างแอปดีๆนะครับโดยใช้ภาษา Swift นะครับแต่อย่างแรกนะครับในการเล่าเรื่องทุกเรื่องนะครับเราต้องมีสติ ก่อนทุกครั้งนะฮะก่อนที่จะเล่าเรื่องอ๋อ ลืมไปเป็น Open Source ด้วยนะฮะ ไปหาดูกันได้นะครับ จะบอกว่าทรงพลังด้วยฮะ
โอ
โอ้้
พลังเหมือนกับ
ทรงพลังมาก
มันส่งพลัง
ไฟ LED BenQ อันนี้เลยนั่นเอง
นะครับในส่วนของการเล่าเรื่องแล้วก็ทั้งหมดที่เล่ามาก็จะมีเพียงอยู่เท่านี้นะครับ ส่วนข้อคิดนะฮะอย่าเอาไปทำตามอย่าไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องสนุกสนุกเฉยๆครับ
เอฟฝากข้อคิดหน่อยไหมกับนิทานทั้งหมดที่เราเจอกับอีลอน มัสก์
ผมอยากบอกว่าข้อคิดที่ได้จากการเล่าเรื่องต่างๆนะครับ มันจะเป็นการที่บอกว่าถึงแม้เราจะความจำสั้น แต่อันนั้นเรายาวครับ
หมายถึง
หมายถึงหลอดไฟ BenQ ที่มี
หลอดไฟนะฮะอ๋อ
ลำแสงที่ยืดยาวครับผม เหมาะสำหรับสายสุขภาพสายตาครับ
ทุกคนครับผลรางวัลเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้รวบรวมคะแนนกันมานะครับสำหรับผู้ชนะวันนี้ก็คือ
ว้าว
คือ
เปรมชัยนั่นเอง
อ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมโอนตัง500ให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมบอก CEO ให้ครับ เดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวเราขอลองถามความรู้สึกของผู้ชนะในวันนี้บ้างดีกว่านะฮะเป็นไงครับเปรมชัยจ้องหน้าจอทั้งวันปวดตาไหมฮะ
จะว่าไปวันนี้เราก็เล่นเกมกันมาทั้งวันแล้วนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าตาผมไม่ล้าเลยนะครับมันเป็นเพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่า BenQ
BenQ
ScreenBar
และตัว item ตัวนี้นะครับก็เป็น item ที่ must have มากๆนะครับต้องขอบอกว่ามันไม่ใช่เป็น item ที่เฉพาะสาย dev หรือคนเขียนโปรแกรมเมอร์ต้องใช้นะครับเพราะว่าคนที่ใช้จอคอมเวลานานๆอย่างนักเรียนนักศึกษาตรงนี้ครับก็สามารถใช้ไฟ BenQ ตัวนี้ได้ครับซึ่งบอกเลยว่ามันของดีจริงๆครับ
ขนาดอยู่ในที่แสงน้อยนะครับก็ยังสว่างทั้งโต๊ะนะฮะ
ก็สำหรับใครนะผมที่ไม่อยากจะสายตาพังจากการจ้องหน้าคอมเป็นเวลานานๆเนี่ยหรือว่าอยากจะจัดโต๊ะคอมเพิ่มเนี่ยนี่เลยครับ BenQ ScreenBar ไฟ LED ถนอมสายตา ScreenBar ปรับแสงอัตโนมัติที่สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Shopee และ Lazada เรียกได้ว่ารับรองคุณภาพคุ้มค่ากันอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนั่นเองโอเคเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้จำมาเล่าของเราเนี่ยก็จบกันลงเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับใครชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ในรายการที่คุณชื่นชอบได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย
เย้